สหกรณ์อิสลามศรัทธาชน สถาบันการเงินที่ถูกต้องตามหลักการอิสลาม ที่เปิดดำเนินการมามากกว่า แปด ปี กับเงินปันผลที่เติบโต และตอบแทนให้กับผู้ถือหุ้นทุกปี
สหกรณ์อิสลามศรัทธาชนเรามีประเภทเงินฝากทั้งหมด สี่ ประเภท ซึ่งตอบสนองทุกความต้องการของลูกค้าครับ ประเภทที่ หนึ่ง หุ้นสมาชิก ประเภทที่ สอง เงินฝากวาดีอะห์ออมทรัพย์ ประเภทที่ สาม เงินฝากมุดอรอบะห์หรือร่วมลงทุน และสุดท้ายครับ ประเภทที่ สี่ เงินฝากยุวชนออมทรัพย์ ซื้อหุ้นและเปิดบัญชีเงินฝาก สหกรณ์อิสลามศรัทธาชนกับเราง่ายๆ ใครๆก็สมัครได้
เริ่มต้นเพียง สามร้อย บาท ก็สามารถได้รับผลตอบแทนจะมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับผลประกอบการในแต่ละปี และยังมีส่วนร่วมในการให้ความช่วยเหลือต่อพี่น้องมุสลิมะที่ยากจนขัดสนอีกด้วย มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งกับเรา สหกรณ์อิสลามศรัทธาชน มั่นคงในหลักการ บริการด้วยน้ำใจ ปลอดภัยจากดอกเบี้ย สอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด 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 หก ศูนย์ แปด ห้า สาม แปด เก้า หก แปด แปด หก